ชักปลั๊กไหม <laughs> ชักปลั๊กไหม เฮ้ยแต่ด่านนี้ด่านด่านไอ้นี่พี่เลย <laughs> เมื่อวานเขียนน้องจนจับทางได้ใช่ เมื่อวานโคตรสนุกเลย ตายยาก อ้าวไม่มีก็โดนไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้องวางหลุมต้องวางหลุม ประตูมิติ ไล่คนอื่นบ้างดีกว่า นี่กูเพิ่งเล่นตาแรกเลยนะเนี่ย เอา เฮ้ย โอ้โห โอ้จุกเด็กเกมมิ่งว่ะ อะไรจ๊ะ โอ้ เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง โอ้ เสร็จแล้วสองเครื่อง ยัดไม้นะ ยัดไม้นะ เฮ้ยมันมีไอ้นี่เบรกนำโชคว่ะ โหอะไรวะ ถามว่าเล่นเกมนี้นานหรือยังเล่นมาสี่เดือนครับ โหมันมีเบรกนำโชคไอ้ไปเจอใครเนี่ย รอยของใครกัน ตอนนี้น่าจะเก็บไม่เก็บน่าจะรอดสี่ว่ะ ตอนนี้น่าจะรอดสี่ว่ะ คือผมเล่น killer ไม่เก่งอ่ะเล่นกากมากเลยบอกเลย ทำอะไรกัน อืม เอา The Best for Last หน่อย อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อ๋ออยู่ไหนกัน ฮ่อกูไม่หนุกเลยว่ะ กูจำกูไม่ชอบเกมนี้เลยว่ะ ไม่ อยู่แถวๆนี้กันแหละ ทำไมกูเอามาไม่คุมเลยวะ ต้องคุมโซนแล้วอ่ะ เสียงหัวใจตัวนี้แม่งก็โคตรไกลเลย โอเคเจอละ ชายฉกรรจ์หนึ่งคน แหมโดดเงียบ เอ้ยแล้วกูกดตีทำไมอ่ะ เฝ้านะเฝ้านะ เฝ้านะครับ ไม่สนนะไม่สนนะ ไม่รอยเลื่อนมันหายอยู่แถวนี้ เอ้าเฮ้ยแล้วทำไมมันดีเลย์วะ <laughs> เมื่อกี้โคตรดีเลย์เลย โอ้ โอเค เฮ้ย ทำไมไม่ ตันทางนี้ล่ะ กระชาก ยังจะวนอีกเหรอ โอ้ย ไอ้ทำไมไม่โดนวะ นานี้ เป็นไปไม่ได้ ทำไมกันล่ะ เมื่อกี้มันไม่โดนได้ยังไง มันติดอะไรติดขื่อ เฮ้ย กูว่านะ ด่านนี้มันจะ <laughs> พากูหลงเยอะเกินไปแล้วล่ะ <laughs> ไอ้สัส ไม่ โอ้อยู่นู่นกันหมดเลย อ๋อ แล้วเมื่อกี้กูไม่เห็นรอยเท้าได้ยังไงวะ ฉีกกระชากลากหัว โอ้ มีแทงหลังปะเนี่ย กูซ้ำนะ แทงมา อ้าว ไม่มีอ่ะ สวย คนเดียวก็พอ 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 บอกเลยคนเดียวก็พอ คนเดียวก็พอใจแล้ว ผมฆ่าได้คนเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เฮ้ย ปิงตี ก็ปิงเกิน ไม่โดน สวย สวยครับ สวยครับ ต้องกระจายความเจ็บปวด มี The Best แล้วใครสนวะ The Best for Life แล้วใครสนวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเลือดออกไปแล้ว เอ้า แล้วกูกดคลิกซ้ายทำไมเนี่ย โอ้ อืม ตานี้แหละ กูไม่พลาด กูไม่พลาดหรอก กูจะไม่พลาดแล้วล่ะ นี่พังให้หมด ทำลายล้าง ทำลายล้าง ไม่ ทำลายล้าง ทำลายล้าง ใจเย็นๆ ลากห้องวีเลยไหมอ่ะ อืม เฟสสองไปดิ เครื่องนั้นเสร็จนะ เฮ้ย เอาสุดว่ะ เฮ้ย มันไม่หลอกอะไรทั้งนั้นเลยเหรอ เดินตรงๆ เดินตรงๆนี้เลยเหรอ Save the best for last เฮ้ย แล้วทำไมตรงนี้มันเดินไม่ได้วะ ไม่ไง เดินไปทำไมตรงนี้ ตรงนู้นสองคน โอเค ผมไล่อย่างเดียวนะ ผมจะไล่มันๆเลยนะ ตาเนี้ย ไล่มันๆเลยนะ ไล่มันๆเลยนะ ใครจะเล่นเซอร์ด้วยก็บอกมาได้นะครับ ไล่มันๆเลยนะ ทำไมหาคนไม่เจอเลยวะ อ้าว เจอแล้ว เจอแล้วล่ะ นี่ นี่ลากเลย ลากเลย ลากเลย โดนไปละ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย มันเห็นใครอยู่แถวนี้เลย เอ้า ตาฝาดเหรอเนี่ย ไอ้จากจะเก็บหนึ่งกลายเป็นเก็บสอง เก็บไปสองแล้ว เดอะเบสใช้งานไม่ได้แล้วล่ะ ทืบเครื่องหน่อยละกัน เดี๋ยวรอครับผม โอเค เก็บสองก็พอใจละ เก็บสองพอใจละ พอใจละ พอใจอย่างยิ่ง ผมเล่นด้วยได้ครับ ได้เลยครับ เอ้ย ทำไมเครื่องนี้ใครมันมาแตะวะ อยากได้เครื่องนี้มากเหรอ มันไปฮิวรีกรุ๊ปกันแล้วอ่ะ ส่งเลข Steam มาได้เลยนะ โอ้ โว้อยู่ไหนวะ ทำไม รอยเท้ามันมาสิ้นสุดแถวนี้วะ เฮ้ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ หรือว่าในตู้อ่ะ แอบตู้อ่ะ ไม่น่าใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องนู้นนะ เครื่องไกลๆนู้น เดี๋ยวก็มีคนแตะ เออ กูเห็นแล้ว มีคนแตะจริงๆด้วย บอกแล้ว เอาแล้วรอยเท้ามันไปไหนอ่ะ เอาไม่วิ่งเหรอ โอ้ เจอแล้ว กูหาเป็นชาติ เอาแล้วเมื่อกี้มันเจ็บไปแล้วนะ เมื่อกี้มันเจ็บไปแล้วนะ ทำไมเกมมันทำอย่างนี้กับผม โอ้ เอ้าโธ่ อะไรวะ <laughs> สวัสดีครับ อีกแล้วเหรอ ไม้ ไม้อีกแล้วเหรอ จุงนานๆเลยเพื่อน ไม่ไง นานๆ อยู่ไหนวะ ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ ไปทืบเครื่องนี้ก่อน โอ้ ช่วยกันไวจัด ช่วยกันไวจัด กูจะเก็บได้อีกสามคนไหม สามคนหลอมๆไป รอยเลือด กูเจอละ เฮ้ย ดีกูกันไวเกิน <laughs> มาแอบตรงนี้ไม่ได้นะเพื่อน ไม่รู้เหรอว่ากูตามอยู่เนี่ย โอ้ยคนนึงน่าจะลงหลุมว่ะ ไม่เป็นไรเก็บสามก็พอ เก็บสามก็พอแล้ว พอใจ ลงหลุมไปเลยเพื่อน เราให้ เราใจดีว่ะ โทษที โอเค จบสักที จบสักที เฮ้ย จาก จากรอดสี่ โอ้โห รู้ดิ อะไรรู้ดิอะไร อะไรเขาเป็นอะไรอ่ะรู้ดิอะไร รู้ดีเหรอเกลียดคนโกงอย่าโกงเองล่ะ ฮะ อะไร เอ้า เอ้าผมโกงอะไร เกลียดคนโกงอย่าโกงเองล่ะ ฮะ อะไร อะไร อะไรของเขาอะ What the อะไร เอ้าผมโดน เอ้า เอาผมไปแฮกเกอร์ เอ้า กระจอกโกงเองยังกล้า ต้านโกงไอ้ฝ่าย เอ้า What the ฮะ ฮะมึงเป็นใครวะฮะถามหน่อยดิ มึงเป็นใครวะ โอ้โห มึงเป็นใครวะฮะ ฮะคุย โอ้โห เห็นเห็นไหมมันเดินมันเดินไม่รู้ตัวเว้ยมันเดินไม่รู้ตัวเว้ยว่าว่าว่าผมอยู่ข้างหลังเว้ย What the hell กระจอกโกงเองยังกล้าต้านโกงไอ้ฝ่าย โอ้ กูจะเชื่อเลย
Let's go.